สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางพาลี ไชยายงค์ อายุ ห้าสิบสาม ปี ปัจจุบันรับราชการครู ควบคู่กับทำการเกษตรบนปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงในเนื้อที่ ยี่สิบ ไร่ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก จนถึงปัจจุบันบนเนื้อที่จุดเด่น แม่น้ำภูเขาภูมโนรมของจังหวัดมุกดาหาร
ตลอดระยะเวลา ยี่สิบ ปีของการทำการเกษตร นางพาลี ไชยายงค์ ได้เรียนรู้ที่จะพึ่งพาตนเองและใช้ทรัพยากรที่มีอย่างคุ้มค่าเพื่อสร้างชีวิตที่พอกินพอใช้และพออยู่ตามแนวทางของเศรษฐกิจพอเพียง ซึ่งการทำเกษตรจะเน้นไปที่การเชื่อมโยงระหว่างพืชและสัตว์ เลี้ยงวัว เป็ด ไก่ เพื่อใช้มูลสัตว์มาทำปุ๋ยอินทรีย์ ในขณะเดียวกันก็ปลูกพืชผักสวนครัวและพืชสมุนไพรปลอดสารพิษ เช่น มะละกอ ผักกาด ผักชี รวมถึงไม้ผลตามฤดูกาล เช่น มะม่วง ลำไย ลิ้นจี่ และกล้วย นอกจากการปลูกพืชและเลี้ยงสัตว์แล้ว ยังทำการประมง เลี้ยงปลาดุกนา ปลาช่อน ปลาหมอ ในบ่อธรรมชาติและมีการปลูกพืชริมคลองไส้ไก่เพื่อใช้ทรัพยากรอย่างยั่งยืน
นี่ก็จะเป็นเกาะกลางน้ำนะคะ เกาะกลางประดู่ทองคำ เราจะนำสิ่งของแปลกน่าปลูกเข้ามาปลูกอย่างเช่นลำไยแดง มะพร้าววุ้น และก็มะม่วงสีม่วง แล้วก็เราจะนำสมุนไพรเข้ามาอยู่ในจุดนี้ จุดของเกาะกลางน้ำ เพราะว่าพอมีแขกที่มาดูงานจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับของแปลกน่าปลูกของเรานะคะ เอาเยอะไหม
นางพาลี ไชยายงค์ เป็นแบบอย่างที่ดีที่สะท้อนให้เห็นถึงความขยันหมั่นเพียร การเป็นสมาชิกที่มีคุณภาพในสังคม และการปฏิบัติตนตามหลักศาสนาอย่างเคร่งครัด ซึ่งเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้อื่นในการพัฒนาตนเองและสังคม มีผลงานที่เป็นที่ประจักษ์และได้รับการยอมรับในด้านเกษตรกรรมและการศึกษา ซึ่งส่งผลดีต่อเศรษฐกิจและสังคมในชุมชน ผลงานที่ได้รับการเชิดชูและยอมรับ ได้รับการเชิดชูเกียรติให้เป็นเกษตรกรต้นแบบ ด้านการสร้างความเข้มแข็งในอาชีพเกษตรกรรม จากสภาเกษตรกรจังหวัดมุกดาหารประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้รับประกาศเกียรติคุณในฐานะ หนึ่งครูดีเป็นสีแผ่นดิน โดยหนังสือพิมพ์เส้นทางผู้นำประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ได้รับเกียรติบัตรในฐานะครูผู้ดูแลเด็ก และผู้ดูแลเด็กดีเด่นประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก โดยกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น ได้รับวุฒิบัตรด้านการปฏิบัติการสอนดีเด่น จากโครงการความร่วมมือทางวิชาการ ระหว่างกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น กับมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิตประจำปี สองพันห้าร้อย ห้าสิบห้า ได้รับเกียรติบัตรคุณแม่ผู้มีความวิริยะอุตสาหะในการอบรมเลี้ยงดูบุตร เนื่องในกิจกรรมวันแม่แห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด
ของแม่นะ เกษตรสี่ด้าน ด้านที่หนึ่งก็คือ ด้านปศุสัตว์นะ มันจะก็จะมีเลี้ยงควาย เลี้ยงวัว เลี้ยงเป็ด เลี้ยงไก่ เลี้ยงห่าน ไก่งวง ไก่พันไข่ที่เราเลี้ยงนะ แต่ว่าเราจะกักเป็นสัดส่วนของสัตว์ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น ด้านประมง เราก็จะเลี้ยงทั้งปลาธรรมชาติ ทั้งปลาที่เราปล่อยมาก็จะมีปลาดุก ปลาตะเพียน แล้วก็ปลาน้ำโขงด้วยนะ ปลาน้ำโขงก็คือ ปลาขยง ปลาเนื้ออ่อน พวกปลากดแบบนี้เราก็อยู่ชั้นบน แต่ตัวนี้เป็นหนองปลาธรรมชาติ ที่เราจะได้กินทั้งปลาดุกปลาอะไรตามธรรมชาติของเรานะคะ ตัวนี้ ส่วนนาข้าว ส่วนนาข้าวของเราก็จะเป็นนาข้าวอินทรีย์ เราใส่ปุ๋ยขี้วัว ก็คือสัตว์พึ่งพืช พืชพึ่งสัตว์ เราเอาขี้วัวมาใส่ข้าวก็จะเป็นปุ๋ยของข้าว เราก็จะได้เป็นข้าวอินทรีย์ โดยไม่ได้มี สารเคมี ไม่ได้พ่นยา ไม่ได้ใส่ปุ๋ยเคมี เราใส่ขี้วัว ขี้ควาย ขี้เป็ด ขี้ไก่ของเรา เข้าสโลแกนคำว่าสัตว์พึ่ง สัตว์พึ่งพืช พืชพึ่งสัตว์นะคะ ทีนี้ปลาก็จะอยู่ในคลองไส้ไก่ คลองไส้ไก่ของเราก็คือ เราเลี้ยงปลาในคลอง พอปลาถ่ายอุจจาระออกมาก็จะเป็นปุ๋ย เป็นปุ๋ยให้กับ ต้น ผลไม้ของเรานะคะ ทั้งพืชนะคะ เราจะปลูกในคันนาทองคำของเรา คันนาที่เราทำขึ้นมา สามารถเอารถเข้าไปขนข้าวได้ แล้วก็จะปลูกกล้วย ปลูกต้นมะพร้าวแซมไปด้วย เพราะว่าต้นมะพร้าวได้ความชุ่มชื้นจากต้นกล้วยนะคะ เราจะทำเป็นคลอง คันนาทองคำของเราเป็นแยกเข้าไปหาเกาะกลางน้ำแล้วก็ลงไปคันนี้ นะคะ ทีนี้กล้วยน้ำว้าเราก็จะแปรรูปขาย เราจะมาทำเป็นกล้วยทอดกล้วยฉาบ ส่งตลาดอินโดจีนก็ได้ หรือว่าเอาขึ้นไปขายอยู่ที่หน้าร้านฟาร์มโฮมฮักของเรานะคะ ชีวิต ประจำวันดิฉันทำงานเกษตรพร้อมครอบครัว บนพื้นฐานเศรษฐกิจพอเพียง ด้วยใจรัก บนสโลแกนฮักเฮ็ดฮอด ฮักก็คือรักในสิ่งที่ทำ เฮ็ดก็คือลงมือทำ ปฏิบัติให้ถึงเป้าหมายก็คือฮอด ทำทุกอย่างให้สำเร็จ เพื่ออนาคตข้างหน้าของเราจะได้อยู่สุขสบาย บนโครงการ เกษตรเพื่อเกษียณ